ท่านอาจารย์ข้ากลับมาแล้ว ท่านอาจารย์ข้าจะเล่าให้ฟัง ตอนที่ข้ากำลังไปซื้อของเมื่อครู่นี้ ข้าได้ไปเจอกับคนของเผ่าฉางกูมาหลายคน พวกเขาต่างบอกข้าว่าเป็นผู้กอบกู้ของเผ่าฉางกูของพวกเขา ข้าเลยอยู่ทักทายพวกเขาจนหมดทุกคน และท่านลุงกับท่านป้าเหล่านั้นก็ยังมอบอาหารให้ข้าติดมือกลับมาด้วย ข้าเลยเอามาให้ท่านอาจารย์ลองทานพร้อมกับข้า หืม หืม กลิ่นเนื้อ ท่านอาจารย์กำลังทำอาหารอยู่หรือ ท่านอาจารย์ อะ พี่สาวข้าขอโทษเจ้าค่ะ ดูเหมือนว่าข้าจะเข้าผิดบ้าน ปีศาจจิ้งจอกน้อยผมขาวที่ท่านอาจารย์กล่าวถึง คือเจ้าใช่ไหมชิงชิว ท่านรู้จักข้าด้วยหรือ เดี๋ยวก่อน ดอกไม้สีชมพูน่ารัก หน้าอกที่ใหญ่เท่าท่านแม่ของข้า และเสียงที่คุ้นเคยนี้ ข้ารู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือศิษย์พี่สาม ถูกต้องจ้า ศิษย์พี่อะ ตอนที่ท่านมอบอาวุธให้ข้าก่อนหน้านี้ ข้าอยากพบศิษย์พี่ตั้งนานแล้ว และในที่สุดตอนนี้ข้าก็ได้พบท่าน ศิษย์พี่ตัวท่านเบามาก และตอนนี้ท่านมีกลิ่นหอมดอกไม้ติดอยู่บนตัวของท่านด้วย ข้าชอบมันมากเจ้าค่ะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เจ้าลุกออกไปจากตัวข้าได้แล้ว ข้าทำอาหารเสร็จแล้ว เจ้าออกไปล้างมือแล้วมานั่งกินกัน เจ้าค่ะ ว้าศิษย์พี่ท่านสุดยอดมาก ท่านทำเองทั้งหมดเลยหรือ ใช่แล้ว ปกติข้าเป็นคนทำอาหารเอง และข้าค่อนข้างมั่นใจในทักษะการทำอาหารของข้า เจ้าลองชิมดูได้เลย อร่อยมากเจ้าค่ะ ถ้าชอบขนาดนั้นก็กินไปเยอะๆแล้วเลย ว่าแต่จู่ๆทำไมศิษย์พี่ถึงมาโลกแห่งขุนเขาและทะเลล่ะ ข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้ท่านอาจารย์พูดกับท่านว่าศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองกำลังยุ่งอยู่กับอีกโลกใบหนึ่ง ใช่ แต่ส่วนที่ข้าต้องรับผิดชอบนั้นจบลงแล้ว และข้าไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นั่นอีกต่อไปก็ได้ ต่อมาจู่ๆท่านอาจารย์ก็ถามข้าผ่านเครื่องส่งข้อความว่าข้าว่างไหม ข้าจึงตอบว่าว่าง จากนั้นท่านอาจารย์ก็เคลื่อนย้ายข้ามาอย่างที่นี่ ท่านอาจารย์ไม่ได้บอกให้ข้าทำอะไรที่นี่ เขาแค่ขอให้ข้าอยู่ที่นี่สัก2-3 วัน ข้าอยากถามเขาถึงสถานการณ์ที่นี่เหมือนกัน เขาเลยให้ข้ามาพบเจ้าล่วงหน้า ตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่หรือไม่ ข้าคิดว่าท่านอาจารย์ใช้วิชาล่องหนเสียอีก ท่านอาจารย์ไม่อยู่ที่นี่ ท่านอาจารย์ส่งข้ามาที่นี่และออกจากดินแดนลับนี้ไปแล้ว เขาบอกว่าต้องไปจัดการเรื่องบางอย่างและจะกลับมาในตอนเย็น เขาขอให้ข้าเตรียมอาหารและรอเจ้าอยู่ในตำหนักนี้ เป็นเช่นนี้นี่เอง เช่นนั้น คืนนี้ศิษย์พี่มานอนด้วยกันกับข้าสิ ข้าอยากฟังเรื่องศิษย์พี่เล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง เข้าใจแล้ว คืนนี้ข้าจะนอนกับเจ้า แต่ก่อนหน้านั้น เจ้าช่วยหยุดสายหางของเจ้าก่อนได้ไหม ไม่เช่นนั้นอาหารบนโต๊ะคงปลิวกันหมดไปพอดี ทางตะวันตกเฉียงใต้ของโลกแห่งขุนเขาและทะเล เทือกเขาฉางหยาง พิกัดยืนยันถูกต้องน่าจะถึงโลกแห่งภูเขาและทะเลแล้ว ต่อไปข้าต้องตามหาจิ้งจอกสวรรค์ หืม ข้าไม่เคยมาที่โลกแห่งภูเขาและทะเล และข้าไม่เคยติดต่อกับผู้คนหรือปีศาจในโลกแห่งภูเขาและทะเล แต่ทันทีที่ข้ามาถึง ข้าก็ถูกเพ่งเล็งโดยเจตจำนงกระบี่ที่น่าสะพรึงกลัว คนที่เพ่งเล็งมาที่ข้าคงไม่ได้มาดี ข้าต้องหนีออกไปก่อน เสี่ยวฉี ไม่ต้องกังวลเจ้าค่ะ ข้าได้วางแผนปิดกั้นไว้นานแล้ว หญิงสาวคนนั้นไม่สามารถรอดพ้นจากน้ำมือของเราได้ ข้าไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้น ข้าแค่จะบอกเจ้าว่าเหยื่อของเจ้าถูกกินไปแล้ว หายไปแล้วจริงๆด้วย เป็นไส้เดือนตัวใหญ่ แต่ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกเลย เจ้าต้องมีสมาธิตลอดเวลาในการตกปลา เจ้ายังประมาทเกินไป ด้วยระดับการฝึกปรือของข้า ตอนนี้ข้าควรบินออกไปห่างหลายพันลี้แล้ว แต่ทำไมข้าถึงยังตรงกลับไปยังจุดเริ่มต้นหรือเป็นภาพลวงตา ไม่ พื้นที่นี้ถูกปิดกั้น ผู้ชายผู้นั้นแข็งแกร่งถึงขนาดปิดกั้นพื้นที่ได้ และยังมีเจตจำนงกระบี่ที่บนร่างกายของเขา นี่มันอะไรกัน คนผู้นั้น คนที่ใช้กระบี่ติดตามข้าไว้ตลอดทาง และยังปิดกั้นพื้นที่ในภูเขาลูกนี้ คือเจ้าใช่ไหม นำปลาที่ตกได้กลับไปให้เฉวียนเกอ เจ้าค่ะ จักรพรรดิดาบเจียงเสวี่ย ขอบเขตสวรรค์ เกิดในโลกดาบอมตะ เมื่อ 70,000 ปีก่อนหลังจากทะลวงพลังเข้าสู่ขอบเขตเวียงจันทร์ เจ้าก็ยอมรับเด็กกำพร้าหลายพันคนเข้ามาและก่อตั้งนิกายดาบสวรรค์ ด้วยหลักคำสอนที่ว่าตัวละครไม่มีขึ้นอยู่กับเชื้อชาติและพรสวรรค์ นิกายดาบสวรรค์ขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงรุ่งเรือง สาวกของนิกายกระจายอยู่ทั่วโลก แต่ถึงอย่างนั้น เมื่อ 52,000 ปีก่อน มีการลุกรานจากอีกโลกหนึ่ง จักรพรรดิเจียงเสวียหมดแรงการฝึกปรือ และได้ผูกพันธมิตรกับผู้ลุกรานหลายคนที่อยู่ในขอบเขตเดียวกัน หลังจากนั้นก็หายตัวไป ต่อมาไม่กี่วัน ผู้ลุกรานก็ล่าถอยกลับไปพร้อมกับการหายตัวไปของจักรพรรดิดาบ ผู้คนในโลกดาบอมตะคิดว่า100 ปีหลังจากการสังเวยของจักรพรรดิดาบ จักรพรรดิดาบเจียงเสวียกลับมาอีกครั้ง และได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ปกครองโลกดาบอมตะโดยผู้คนในโลกนั้น แต่เบื้องหลังไม่มีใครรู้ว่าผู้ใด แต่เบื้องหลังไม่มีผู้ใดรู้ว่าเพื่อปกป้องโลกนี้จักรพรรดิดาบต้องจ่ายไปในราคาเท่าไหร่ และเขาก่ออาชญากรรมไปกี่ครั้ง และไม่มีผู้ใดคิดว่าจักรพรรดิดาบที่ปกป้องโลกในสมัยนั้น และในตอนนี้ผู้ปกครองโลกไม่ใช่ดาบอีกต่อไป จักรพรรดิดาบที่เคยเป็นถึงนั้น เป็นถึงในตอนนั้น พอแล้ว เจ้าจะรู้อะไรอีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าเป็นใคร ข้าจะเป็นใครนั้นหาได้สำคัญไม่ สิ่งสำคัญคือ สิ่งที่เจ้าต้องการทำในการเดินทางครั้งนี้ และข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น ชักดาบของเจ้าออกมา แล้วข้าจะทำให้เจ้าเป็นอิสระ